เขาเห็นคน
เอา
นี่แหละนะตอน
thank you very much
นี่แหละนะตอนกาแฟ
เอาไอ้กายบ่ไปเกียร์อีร้อยนั่นตี
ร้อยใส่ระบบไปทั่วชีพ
บ่
ไอ้อังย่าเนี่ยอังย่ามันอยากกิน
อ้ายกับยา เอาเส้นผมพี่จุ๋ม อ่ะเสยขึ้นให้น้องจักหน่อยเนี่ย เสยขึ้นให้วึงจักหน่อยเนี่ย
เออ บึงบึงก็บึงบึงวันนี้บึงจะต้องอาบน้ำนะคะเพราะว่าเสื้อผ้ามาถึงแล้ว
บ่มีสีมาโกกผมอ่ะ
นี่ เสื้อผ้ามาหอดแล้วผ้าห่มมาหอดแล้ว เอฟ ซี บอกเออผ้าห่ม เอฟ ซี ส่งมาให้แล้ว
เอฟ ซี ฝากมาให้อังยา
เอออังยาต้องอาบน้ำล้างเท้าให้สะอาดแล้วใส่ชุดใหม่พี่พ่อชุดใหม่มาให้น้องดูสิ
อังยาแม่บักตุ้ย
เออ นี่ เอฟ ซี ส่งมาให้พี่จุ๋มมาให้นี่เบิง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  สุดกับไม่บ่เสียใส่ชุดนี้ชุดนี้งามงามอีหล่าอาบน้ำ
ต้องมีข้อแม้นิดนึง
แต่มีของแม่เพิ่นบอกว่าอีหล่าอาบน้ำ
ครับ
แล้วก็ใส่ชุดใส่ชุดดีเด้อนี่อันนี้มันเป็นชุดเป็นทั้งเกงทั้งเสื้อเลย
ครับ
อ่ะกินกาแฟแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ไปอาบน้ำอันนี้เดี๋ยวเอือแตง ผ้าห่มไม้เลยค่ะ
โอ้ยจะไปเมียนอ้ายเอ
เหลือ้
ย
เนี่ย ยังมีผ้าห่มยังมีหมอนหมอนคางแล้วก็พัดลมแล้วก็ตู้เสื้อผ้ากำลังตามมา
โอ้ยขอบคุณครับ
ไปเดินขึ้นไปเก็บไป
ครับ
คุณน่ะหอบอ้นต้นเอ็นต้น
เอฟซีฝากมาให้
เอฟ ซี เพิ่นอยู่รู้สึกว่าบ่แน่แต่อยู่อังกฤษหรือฝรั่งเศสนี่แหละ
ของไปเมียนแล้วอีหลาลงมา ทำความสะอาดได้อีหลานิดนิดหน่อยเด้อเดี๋ยวค่อยใช้เด้อ
โอ้ยบ้านแซ่มาเมียนอ้าย
แต่สิคัดเอง ค่ะไปย่าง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 เร็วๆมันตันบันไดรู้จักตันบันได
โอเคเด้อ
ยูโน่ตันบันได
I understand.
คุณแม่ถอดเอื้อถอดไว้ให้ไม่ใส่หรอกเดี๋ยวสิไปใส่จะปาก
โอ้ยกินกาแฟกันพี่จุ๋ม
จ้าอีหล่ะโอ้ห้องยังเรียบร้อยเหมือนเดิมเดี๋ยวสิปูให้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวพัดลมมาพัดลมนี่ออกแล้วตู้เสื้อผ้าไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้หาคนมายกซอยก่อนไอ้จะยกออกเลย
จะกินกาแฟแล้ว
อังย่า เสื้อผ้าไอ้สิคนคืออังย่าฟังไงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จุ๋ม
เสื้อผ้าไอ้สิคนเมื่อนี้ไอ้สิคนคือรถไปเลยสิไปซักให้ในเมืองสิเขาเครื่องซักผ้าให้
จ้า
แล้วก็ตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวพี่จะให้คนมาช่วยยก กับพี่กายยกลงไปเลยเพราะเรา
ที่ไหนพี่จุ๋มนี่หว่าอันนี้มันยังไงผ้าปูอ่ะ
จ้า ไม่ใช่ชุดนี่สองชุดนี่เพิ่นส่งมาให้เนี่ย
มันเป็นยังไงพี่จุ๋ม
แกะดู แกะเบิ้งดู แกะเบิ้งให้ใส่ชุดนี้ไปอาบน้ำหอมๆแล้วก็เอาครีมมักผมเนี่ยที่ไอ้ซื้อมาไปให้เนี่ยมักผมเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยแป้งทาก็มีแล้วอันนี้
เอาพี่จุ๋ม
อาบน้ำสระผมแล้วอันนี้มักผมมันจะได้นิ่ม
วิธีแกะโอ้
เออนั่นแหละเป็นถุงซิปลูกถุงซิปรูดรูดรูดซิปนี่เป็นซิปนี่นี่
อุ้ย
นี่ไงคะรูดเออนั่นล่ะ
โอ้ โอ้
เออเอาเบิ้งดูป่ะเนี่ย
อันปิดวิทยุจะครึ่งกัน
โอ้ยเฮ็ดอันนี้ก่อนทีละอย่าง
ว่าสิปิดวิทยุ
เนี่ยมันเก็บขึ้นมาอีกแล้วอีเห็นแล้วป่ะเนี่ยเอบอกว่าอย่าเก็บขึ้นมา
นี่หนู
เนี่ยเนี่ย
โอ้ไม่จะขาย
ไม่ต้องขายเอบอกว่าไปไว้ข้างล่างเอสิขายให้หามาขึ้นมา
โอ้ยน่าพี่จุ๋ม โอ้เอฟซีมันฝากมาให้เหรอ
จ้า
มันมีสีโกกผมเหรอ
สีโกกผมเดี๋ยวเอสิเป็นผู้มาหาให้เอง
เอาพี่จุ๋มสิสุด
เสื้อมันเป็นเสื้อเห็นไหมกับกางเกงเป็นชุด
เอาเป็นสิวะ
เออเป็นเซตน่ะเป็นตาฮักคืออย่างน่ะกับกางเกง เออแล้วมันกางเกงดูป่ะเนี่ย อาบน้ำก่อนลูก
ยาไอซี I looking oh
โอ้ว้าวตาฮักใช่ ปะ
thank you very much
งามบ่มักบ่ล่ะล่ะ
thank you very much
เออมักบ่
เอฟซี and my sister
เอา เอาไปดีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องไอ้ผ้าปูไอ้ผ้าห่มเดี๋ยวเอ้ยมาจัดการให้ก่อนกลับเอ้ยนั่นอยู่แล้ว ไปอาบน้ำแล้วเอานี่หมักผมผมมันจะได้บ่ฟูแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วรอบหน้ามาเอ้ยไม่สีให้เอาทีละอย่างเอาทีละอย่าง
สีมองกันนี้เด้อ
เออพอดี
เอามางามด้วยพี่จุ๋ม
งามเนาะพอดีเลยจังเป็นป่านหูยังวะ มักบ่ละลาบอกเพิ่นเนี่ยเพิ่นสิมีกำลังใจ มักบ่
ชอบค่ะขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี
เออ
ที่มีความกรุณาและเมตตาคนยากจนค่ะ
พูดแล้วคนอยากจน <laughs> เอาล่ะ
เดี๋ยว
เก็บไปก่อนบ่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวก็ขึ้นมาใส่
บ่มันสิ
พ
เปื้อนู
ดแล้วพูดแล้ว
ห่วยเอี้ยนี่ก็ได้
อืมอ่ะใส่ไปก่อนอ่ะ
มันสิเปื้อนบ่เอา
อ่ะเอาหาผ้าลงไปอาบน้ำครีมหมักผม
อันนี้มันที่มาผม
มันที่ผมมันฟูอย่างนี้เพราะว่ามันแห้งมันไม่มีหมักสระผมแล้วเอานี่มักนวดให้มันนิ่ม
จ้าลงลงไปก่อนโอ้ยลงไป
เอาไปน้ำลงไปอาบไปนี่ แล้วก็จะพี่จุ๋มเอานึ่งไก่พี่จุ๋มนึ่งไก่พี่จุ๋มนึ่งไก่แล้วก็เราจะกินเมี่ยงกันเดี๋ยวหาสินให้แป๊บนึงเด้อเขาไปห้องน้ำแล้วพี่น้อง
สินเด้ สินสิน โอ้สินตะลา
เขาไปอาบน้ำแล้วเอาสินกับผ้าขนหนูเข้าไปแล้วพี่จุ๋มให้เอาครีมนวดไปนวดผมพร้อม ถ้าเบิ่งว่าออกมาสิอาบบ่ได้ยินเสียงน้ำได้ยินเสียงน้ำ บู ล้างตีนน้ำเลยล่ะ
จ้าเดี๋ยวพวกมึงขี่ไข่พี่จุ๋ม
จ้าคัดออกเลยคัดออกเลย
จ้า มึงขี่ไข่กันเด้อ
แต่ว่าแต่ว่าอย่าอย่าให้มันขาวก็เอื้อยเด้อ
โอ้ย
โอ้เสียงอาบมีแห้งเด้ดิเสียงอาบน้ำมีแห้งมีแห้งแทนเด้
จ้า เด้อเด้อ
มีแห้งไหมคะอังย่า
ฮะ
อาบน้ำแล้วมีแห้งไหมคะ
ใครเนี่ย
ใครแน่
ใครเนี่ยเด้อ
ไปไสบ่เฮ้ามือนี่อังย่า
ฮะ
ไปไสบ่เฮ้ามือนี่
แล้วแต่พี่จุ๋ม
ถ้าอยากไปไหมล่ะ
ใช่
เมื่อพาพี่จุ๋มของอังย่าพี่จุ๋มมาทิ้ง
จอมึงด่ามองเด้อ
บ่เบิ่งดอก ดากน้อยๆว่าบ่ใหญ่ ใหญ่บ่ซ้ำดากพี่จุ๋ม เป็นผ้าเพิ่นเอามาจ้วงมาทิ้ง เพิ่นมาขนมาไปอีกแล้วได้เสียกองไปข้างนอกได้พี่กายขนไปหน้าบ้าน
ถูสบู่อยู่
ถูจกคักๆเลยนะ
จ้า
ลองเพลงฟังเนี่ยอาบน้ำพร้อมลองเพลงฟัง
แค่ยัง
เพลงอะไรก็ได้
ถูสบู่อยู่
น้องเป็นสาวขอนแก่นนั่นดิ
ปวดเนาะ
<laughs>
ถูสบู่อยู่
ผ้านี่ไงผ้าไอ้นี่แหมเสือน้ำมัน
มันมีอารมณ์ ลองดูจุดเดียว
เนี่ย โอ้มันเสือสีโอโรสเนาะลืม นี่ผ่าปูกับอันพานเก่า ผ่าอะไรนะเสือน้ำมันเก่าอยู่ อืม จ้า เออนั่นนะอาบอีลาหัวน่ะอีลาเกาดีๆแล้วก็มักมักครีมมันเป็นทิทเมนต์พร้อมเด้อ
ขันผมงอกไหม
นั่นผมงอกบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าเอาสีมาเฮ็ด รอบหน้าสีมาเฮ็ด โอ๊ยมีแห้งเด้มีแห้งเด้พี่น้องเอ้ยพี่แน่มีแห้งมีแห้งถ้ารุ่นตอนมันออกมาได้จ้ะซอยพี่น้องสำฟังซอยเอียงนะพ่อ สาวสำน้อยกำลังอาบน้ำ เอาแม่นตัวผู้สาวสำน้อยกำลังอาบน้ำ พี่จุ้มตำไอ้โอ้ยตายโคกกับสากับกล้อง พี่จุ้มตำแก้วทา เบิ่งก่อนถาเพิ่นอาบน้ำมาเบิ่งก่อนเมนูมื้อนี้ ซื้อผักมาแล้วกับหนึ่งไก่มาโอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ยโปรนิดนึงนะคะดูแค่นี้ก่อนเซนเซอร์เซนเซอร์นอนมา
จ้า
สิตำแก้วเอามาโคกขายสิเป็นผู้ปรุงให้หน้าโคก นางร่องสวยๆจะสวยๆแล้วก็ทำครัว
นั่งนั่ง
มา ห่วย นั่งดีๆนั่งดีๆสะอาดอยู่บนเตียงนั่นน่ะ
จ้า
เดี๋ยวถ้วยมาตักใส่แบบนี้สิมีบักน้ำถ้วยน้อยไหมล่ะ
พอแล้ววะ
พอแล้วมันละเอียดแล้วมั้ง
โอ้นี่เด้
อันตำแก้ว
อืมอืม
ตำแก้วอันมีกระเทียมมาไปเบิ่งดูหามีกระเทียมมาล่ะ
ชิมมีวะพี่จุ๋ม
เออมีบ่มีกับมาเอ้ยเอ้ยสิซับเอาดอกอีบ่ตำตำแล้วน้ำจิ้มมันเหนียว
จ้า โอ้บ่มีได้
บ่มีสิ
จ้า
เออเออเดี๋ยวไปหา
บ่มีนี่ก็เห็นตัว
เออเออ
ไหนก็นวดนะลูกไหนก็นวดจ้า
No have กระเทียม
พ่อย่างพ่อย่างไปกระเทียมมันดาเนี่ยพ่อ มีอยู่ดอกผมซื้อมาอยู่เถียวก่อน
No have กระเทียม
ค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ อันตั้งกล้องไว้เพิ่นก็บ่ย่างเขากล้องดอกพี่น้องเอ้ย อัน
จ้า
ดาราเพิ่นซุนเพิ่นแพงคิง
Hello F C เดี๋ยว after I know หวีผม I go หวีผมดูกันนั่งเดียม นั่งนั่ง
หาวจะสุดไม่อยู่หาวจะสุดไม่อยู่
แล้วนี่เมื่อมันไปอยู่น้องดูเอาลูกกูเสื้อขี่กู ไล่ไปใส่มาเลยลูก
อันเนี้ย สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกคน
สวัสดีค่ะ
โอ้
เอฟ ซี ทุกคน
มื้อนี้ก็ยังกิน
นึ่งไก่
เมียงไก่เด้อเมียงไก่เมียงไก่เมียงไก่พี่จุ๋มเฮ็ดเมียงไก่สู้กินมื้อนี้มื้อนี้อังญ่าอาบน้ำใส่สุดไหมพี่น้องเอ้ยหอมห่วยห่วยเอ้ยขอหอมแก้มอยู่นี่หอมหลาย
เมี่ยงไก่ค่ะ
มีแห้งไหมล่ะ อาบน้ำมีแห้งบ่
ไข่แน่โอ้โมเมนมีแห้งจ้า
ใครแน่ อีหล่าอาบอีหล่าอาบซุมือให้มีแห้งอาบซุมือบางบางน่ะแขนขาวไปลุยเพิ่นขัดขี้ไข่น่ะ
ของคนขาวลงมันคนดำเนาะ
เออ เออกับคนขาวอาบน้ำมันดูดูแห้งขาวตัวลูกอืม โอ้เสียงหมาหน่อยกับเฮา อายะอายะอายะลูกครับครับผมครับผมนอนนอนนอนมามาแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่มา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  อืม มันสิกินเมียงไก่เบิ่งให้เบิ่งบัดนี้เอาพันเมียงไก่พี่น้องเบิ่ง
กินแล้ว
กินแล้ว กินแล้วแซ่บหลาย แซ่บหลายพี่จุ๋มมาดูดูเด้อได้กินแนวดีๆเพิ่นมา ข้านมาล่ะ คันบ่อาบน้ำบ่มาเด้อ คันมื้อมื้อได้อาบน้ำพี่จุ๋มอาบน้ำมาเด้อฟ้าววีวีพี่กายขับรถพับ
ครับ เอาไปจุงขึ้นไปกินกาแฟกัน
กินไอ้นี่มันแล้วก่อนกาแฟไม่ใช่เวลานี้ต้องกินข้าวเสร็จก่อนถึงกินกาแฟไม่ใช่กินกาแฟพร้อมข้าว
เข้าอยู่ด้วยมันจะขับปุ้น
เออข้าวปุ้นเอิ้นเขาบ่สั่น
ที่ไหน
เนี่ยกินกินอันนี้ให้เรียบร้อยก่อนกาแฟกินที่หลังลูก
เปิดเพลงมันสิเต้น
เบอร์กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน แล้วก็สิกินข้าวแล้วสิเป็นเอาผ้าห่มไปปูไหมเพิ่นได้ผ้าห่มมาใหม่แล้ว
มันบ่ดังเข้าไปใส่
เออด่างกินก่อนเลยที่หลังกระดูกไก่บ่อยากให้หมาเด้อกระดูกไก่ไปให้มัน
มันเป็นอย่างพี่
ลำไส้เป็นลำไส้มันเป็นลำไส้ได้ปัวเด้อ
อืม
ฮะ
อืม มันกัดมันคมมันจะจิ้มน้ำใส่ ไปจิ้มน้ำใส่หมาเป็นแผล
บอก ไว้
ทายเป็นเลือดแบบเนี้ย
มัวแท้
เลยรักษาได้แบบเนี้ย รักษาเส้นนึงเป็นพันพุ่นละปิวเบิ่นเบิ่นพุ่นละ
ไอ้จุ๋มมีเฮียนหลังหนึ่งงามงามจะได้ขายหกแสน มีแอร์พร้อม
เอียงแม่
บ้าน
โอ้ย
มีแอร์เรียบร้อย
ใคร ใคร
ขนของเขาไปอยู่เลย
โอ้ย
น้ำมันน้ำเขาเจ้าก็จ่อเรียบร้อยแล้ว
อืม
ที่ได้ไกลนี่
เป็นไรเนี่ย
มันคนมา
เดี๋ยวถึงวันที่หนึ่งแล้วแม่
มันคนมา
ของยายพ่อมาเนี่ยแม่ของลูกสาวแล้วเมื่อ
อ๋อ
ลูกสาวแล้วนั่งอะไรก่อนนั่งที่ประเดี๋ยวไอ้นั่งออมอืมนั่นล่ะ
มันบอกมันบอกมันกับป้องของดอก อังคือว่าดู
อืมเผ็ด
ฉันกับเพชรเหรอ
เผ็ดแล้วเนาะคนกินเผ็ดบ่เก่งบ่คือเจ้าของเนาะเจ้าของกินเผ็ดเก่งเนาะ เรื่องยาก ที่ไปถามแม่ คันเอพาไปสวนน้ำไปบ่
ไป
ใส่สูทใบน้ำได้บ่
ได้
เอมีสูทใบน้ำหลายสูทเลยเอเซล่ะใส่สูทหนึ่ง
โอเค
เอใส่สูทหนึ่งลงน้ำกัน
แต่ว่ากันเห็นขาแหลกก็อย่าอยากหัวเด้อ
โอ้ยบ่แหล่ดอกกันตัวแหล่เอ้บ่พอตายแล้วบ่เอ้แหล่ก็ตัวอีก ขนาดเอ็นอาบน้ำซุมื้อยังแหล่
บ่
เออคันเอ็นคัน ลาอาบน้ำซุมื้อคือไอ้ลาขาวก็เอ้ยอีก
มันบ่เยอะ
เออเป็นผิวกำมะหยี่บ่ผิวตัวน่ะ
อืม
รู้จักผิวกำมะหยี่ไหม
บ่ไทยพวนมันต้องขาวตัว
ตีโอ้คนผู้งามเนาะ
บ่ไทยพวน
อืม เป็นสวนน้ำเขาเล่นลงเล่นน้ำมาล่ะเนาะ
จ้า
แล้วสั่งอาหารมากินขอบสาพุ่นน่ะ กินบ่
กิน
กิน เออ
บ่กินแต่คนที่ดอน
<laughs> ก็กินข้าวดอนกับหยังเกาะให้เตอร์จิ
ให้เตอร์
<laughs> มันนาสิพาไป อะไรนะพ่อ
พี่จุงกับขาเลยจะตากแดดหลายไม่ได้ค่ำ
สวนน้ำ โอ้ยเบียกหลายแต่ละมือเอ้ยก็สิได้กินข้าวเช้านี่เที่ยงก็ได้กิน
เฮ็ดหยัง
โอ้ลูกหลาย เฮ็ดเบียก
แม่แล้วมึงดูคนนี้เต็มกระตาย
ทะเลน้ำจืดเนี่ย
ทะเลน้ำจืดล่ะ
คืออะไรคานบีดบ่ ทาราบีด
ในอุดรหลายผุด
ฮะ
ในอุดรน่ะสวนน้ำหลาย
จ้าจ้า
มันมีพวกสไลเดอร์มีเครื่องเล่นน้ำแบบด้วยนะ
ป้าสไลเดอร์เด้อ
อืม อืม ขึ้นไปย่างไหลลงมาสไลเดอร์
จ้า
มวนปุ๊บอืม
ซื้อแม่น้ำบ่
อืมสั่งกุ้งเผามากินมาเนี่ยปลาหมึกย่างอืมอืมเนาะ
จ้า เดี๋ยวเอาเฮียง
เนี่ยบ่บ่แห้งบ่ผู้อื่นไปนั่นติ
คนสิได้ยิน
เขารักกันสองคนติละ
เขาสิว่า เขามีเงิน
โอ้ยบ่มีละเงินปฏิไปก็พอไปได้อยู่
มุมุมีมีอยู่
มอมอแม่แม่ ถามยิ่งเงินตายพอดีเบิ่งไปได้พอดีอันใดพ่อไปได้ก็ไปตัวเนาะ
จ้า
อืม
โยเฮียง
บ่แห้ง อย่าสืบให้ซึมกันเด้
อืม
กระซิบกระซาบไปสิ
สวย
สวยอีกแล้ว สวยแดนเก่าหรือบ่สวยอันแม่เทีย
ๆนะฮะ นะฮะครับ
ขาวว่าพี่น้องผิวมันขาวขาวเลยมันอาบน้ำ เฮ็ดปุยลุยอยู่ไอ้ไก่ว่าเห็นน้องอาบน้ำออกมา
ขอบคุณครับที่มองข้ามความผู้หาย
ปุ่นน่ะ อาบน้ำในห้องน้ำเสียงโลนน้ำโพ่โพ่เอื้อยอยู่ถ่ายอยู่ข้างนอกมีแห้งไหลมีแห้งแท่น ออกมาข้างนอกเอื้อยมาขัดขี้ไข้อยู่ตีนอยู่ขาให้อีก
กลายเป็นรถเจน่าเลยบัด
โรจนาบ่ไอ้
งอไปใส่ไอ้ไก่
นอนอยู่ดีดิ
นี่ไอ้เงาะพุ่นน่ะ
บ่เมียน ไอ้เงาะ
<laughs>
เขาเจ้าเป็นเงาะอันเทคุ้มนี่สิบ่เป็นงะสติ ห่วย
โอ้ยทั้งเผ็ด อังยากินเผ็ดเก่งป้าเสียบท้องอังยาเสียได้กินนมนี่นะ
กินเพชรไปบ่
กินเผ็ดแล้วแสบใส่โลดพี่จุ๋มกินเผ็ดบ่ค่อยเก่ง
อุ้ยเย็น
อืม
มันบ่เคยโหดเกียร์เนาะ มันบ่ได้หรอก
อืม
เพราะมันสิหาของเต็มใจ
ใส่เพิ่นนั่นไปเสื่อนน้ำโคกพี่น้องมันจะไปโซ่สุดใหม่เพิ่นแล้ว มึงกลับมาสิได้โคกบ่ อาบน้ำให้แล้วเด้อพี่น้องเฮ็ดสำเร็จแล้วนอกจากห้องสำเร็จแล้วบัดนี้ก็แม่นอาบน้ำสำเร็จแล้ว บอกกับอาอยู่ว่าสิได้ไปผูกแขนว่าอดอนอดอน ผูกแขนให้จุ่มได้เด้อจุ่มมาเอานอกอาบน้ำได้
อืม
เอิ้นเอาขวัญเนี่ย
มาอาบน้ำแล้วเฮ็ดปุยลุยอยู่
เฮ็ดปุยลุยอยู่อายว่าผิวผิวขาวโลน้ำโพโพในห้องน้ำ
อืมแขนขาขา
ออกมาแต่ว่าตีนตื่นขาแข้งกันขี้ไข่บ่ปานใดดอกแต่ว่าเอื้อออกมาขัดอีกข้างนอกอีก มาขัดให้ข้างนอกอีกแต่ว่ามื้อเที่ยวหน้าสิมาเฮ็ดเล็บให้แต่นั้นต้องรักรักษาความสะอาดนิ้วตีนนิ้วมือเขาสิเฮ็ดเล็บให้ได้ก็ซั่นเพิ่นว่าจ้าจ้า อันนี้เพิ่นไปซื้อโคกเด้อค่ะค่อยเบาได้ ต้องรอเอาไปซื้อของว่าซั่นเบ้าตรงนี้บ่ได้เพิ่นสิว่าตำหนิเพิ่นบ่ได้เดี๋ยว งานจะเข้าพี่ตุ๋มอีกนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวพี่ไก่ฮักก็ได้กินข้าวบ่เนี่ย กินเมียง
อืมมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม กินเมียงไก่ค่ะ
น้องปองไปโอเค
จ้ะบอกสู่ฟัง